เอออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งมอง อืม นี่นี่นี่ ตัวเล็กตัวเล็ก
ทำไมแบงค์ไม่เปิดพัดลมเยอะมากๆเหรอ
นี่
เหมือนจะเห่าด้วย
แบงค์
อะไรนะครับ
เนี่ยพัดลมเปิดแค่นี้เห
เมื่อกี้เอา
ไม่ได้เปิดพัดลมนะมันเครื่องฟอกอากาศ
รอ ก็ใช่ไงทำไมเปิดของคุณยายเปิดไปสามช่องข้างบน
เดี๋ยวเปิดแอร์สิ
เป็นไง ห้องห้องสิ ห้อง ห้อง
อ้าวเอาตกใจด้วยเลย
โอ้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 
ตกใจ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เมื่อกี้เราก็ดุเขาเหมือนกันแหละ
ไม่ต้องกลัว เราก็ดุเขาเนี่ย
เออ
ตกใจมาก
พอเอาเข้าจริงๆเขาก็นั่นแหม
หมาเหรอ
อ๋อพอให้ออกมาก็ไม่กล้าสู้เหรอ
นะสู้ดุ
อืมเขาจะออกมาแล้วนะคนนี้นะเขาเป็นน้องของพี่แบงค์นะ อืมห้องห้องสิ ห้อง พูดสิห้อง ห้องบอกเขาไปได้ ห้อง ห้อง
ไม่รู้ที่ตกใจ แคปเปอร์
แคสเปอร์แคสเปอร์
แคสเปอร์
ไหนดูสิ
แคสเปอร์
ไหนอยากกินขนมไหมใครกินขนมบ้าง ใครกินขนมบ้างกินขนมไหม
แบงค์เห็นไหมมันจะอยู่
ไม่ที่ตกใจ
อ่า ไปละทำไงดีอะเป้
อ๋อไม่ยุ่งของไม่ยุ่งของ
เป้
สวยก็สวยจีจีอาลาวา
ไม่เอาฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ อย่าอย่าอย่า
โอ้ยพี่เพลงออกให้ก็ได้
โอ้ยออกไปนั่งถ่ายรูปหน่อยสิเนี่ยใส่ชุดว่าย
มากินข้าวตุ้ยตุ้ยนะคะ ดูสิคะ มันเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวลองดูนะ
เร็วเร็วกินอย่าอม
อ้ำอ้ำ
อ่ะ เคี้ยวหน่อยเคี้ยว
อืม water water
เดี๋ยวก่อนเอาฝั่งนี้
water
ของคุณดูยังไม่เป็น
เป็นดูสิแหมจะมาเถียง
อุ๊ยอุ๊ย ลึกมากแม่
ดูพี่เป้ ไม่ลึกเดี๋ยวเขาดูดได้เอา
เหรอ
เอาปะเป้ดู
ขอไปดู